คุณผู้ชมเห็นอย่าตกใจนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทนะคะ แต่ว่าเป็นโรงงานใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะทำไมต้องสร้างอย่างยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่า เนื่องด้วยความต้องการสินค้าในตลาดเนี่ยมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การให้ความสำคัญกับแบรนด์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อือฮึ
นะครับสิ่งแรกที่เราต้องขยายที่นี่เนี่ยเนื่องจากกำลังการผลิตที่ต้องขยายขึ้น
ค่ะ
แต่เมื่อเราขยายแล้วเนี่ยเรากำลังสร้างสิ่งที่ ในวงการน้ำมันมะพร้าวปัจจุบันนี้มีคู่แข่ง
ค่ะ
นะครับเมื่อเรามีคู่แข่ง เราก็จำเป็นจะต้องพัฒนาเราโดยเฉพาะเรื่องของแบรนด์
อือฮึ
นะครับ แบรนด์เนี่ยเรามีการทำ rebranding นะครับมีการปรับปรุงบุคลิกของแบรนด์ เพื่อให้เปลี่ยนไปจาก สิ่งที่เคยเป็นเมื่อ 10 ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่อาคารสถานที่เราเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็จะต้องเป็น บ่งบอกถึงบุคลิกของ Tropicana นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
ผู้ใช้ได้ผ่านมาหรือได้แวะมาเขาก็จะได้รู้ว่าตัวตนเรา เป็นอย่างไรหรือแม้แต่ลูกค้าต่างประเทศถ้ามาเยี่ยมโรงงานเยี่ยมแหล่งผลิตเขาก็จะได้เข้าใจ
อื ม ค่ะ อืม
ในเรื่องของ Tropicana ตั้งแต่ ก้าวแรกที่เขาเข้ามาที่เรา
ค่ะเพราะจริงๆอย่างตัวหญิงเองนะคะพอก้าวเข้ามาปุ๊บเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติก็เหมือนกับตรงกับตัวผลิตภัณฑ์ของเราที่มาจากธรรมชาติจริง
นะครับ ครับ Tropicana เป็น Tropical Style
ๆค่ะโอ้โฮ
นะครับแต่ว่าที่นี่เราเป็นสไตล์ Modern Tropical นะครับเพราะว่ามันเป็นโลกของอนาคต
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญคือ ในโรงงานเก่าเนี่ยสถานที่เราเนี่ยค่อนข้างจำกัด
ค่ะ
แต่ที่เนี่ยเราได้ขยายห้องวิจัยและพัฒนา
อือฮึ
3 ห้อง
โอ้โฮ
นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องแลบในกระบวนการผลิต
ค่ะ
ทั้ง 2 แผนก แล้วก็ห้อง R&D และห้อง Micro Lab
ค่ะ
นะครับเราทำให้เรามีพื้นที่ในการวิจัยพัฒนาที่กว้างขวางและสมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นระดับ
อืม ค่ะ
มาตรฐานสากล
อือฮึเพราะฉะนั้นการผลิตแล้วก็สร้างแบรนด์ด้วยความแข็งแกร่งด้วยการศึกษาตลาดอย่างถ่องแท้อันนี้สำคัญกว่าแต่พอพูดถึงปัญหาปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วแน่นอนเลยว่าทุกบริษัทต้องมีปัญหา
ครับ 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 ครับ
ทาง Tropicana เคยเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
ครับก็มีครับอย่างเช่น ในกระบวนการผลิตสินค้าเนี่ยเราก็พบว่าเรามีปัญหาคุณภาพ
อือฮึ
ขณะการผลิต เราโชคดีครับที่เราได้เข้าสู่กระบวนการ ที่ได้รับความช่วยเหลือมาจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมคือกระบวนการทำมาตรฐาน
ค่ะ
GMP และ ISO
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้ทำให้เราเอากระบวนการในการวิเคราะห์ย้อนกลับ นะครับเข้ามาศึกษาปัญหา
อืม ค่ะ
แล้วสามารถแก้ปัญหาแล้วรายงานลูกค้า
อืม
นะครับ ได้รับความพอใจมาก
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะปัญหาโอเคอาจจะเกิดขึ้นแต่เราจะรู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนแก้ไขได้อย่างไรเพราะเราวางมาตรฐานมันไว้หมดแล้ว
ครับ ครับ
ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะถ้าถามถึงจุดแข็งของ
ครับ
Tropicana คิดว่าอยู่ตรง
ผมว่า R&D ครับ
ค่ะ
R&D ก็คือเรา R&D ทั้งในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์และในเรื่องของบรรจุภัณฑ์
อือหือ
นะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราก็รู้จัก Tropicana มาพอสมควรแล้วขออนุญาตบุกเข้าไปถึงโรงงานเลยได้ไหมคะ
ครับ ยินดีครับเชิญครับ
นี่
เชิญครับ
<laughs>
ครับ
โรงงานใหม่เอี่ยมสะอาดสะอ้านนะ
ครับก็จะเป็น
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะตรงนี้
อันนี้เป็นลายบรรจุครับ
ค่ะ
เป็นลายบรรจุที่ เรา เซต เดิมเนี่ยเรามีลายบรรจุเพียงแค่1ลาย นะครับแต่ว่าถ้าตรงนี้เนี่ยเราสามารถบรรจุได้ถึง6ลาย
ค่ะ อืม
นะครับ
ก็คือเอาครีมที่ได้นะคะ
ครับ
ใส่ลงไปแล้วก็อัดมาในหลอดเลย
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะโรงงานนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วคุณสุรเดชใหญ่โตขนาดนี้คิดว่าถ้าเกิดสมมติเต็มรูปแบบปุ๊บกำลังการผลิตจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่คะ
ครับ ครับ เรา plan ไว้ที่นี่10เท่า ของโรงงานเดิมเราเสริมเป็น6ลายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่ละลายก็จะมีกำลังการผลิตมากกว่าเดิม
ค่ะ
1ลายใหม่กับ1ลายเดิมเนี่ย
ก็ต่างกันแล้ว
ก็จะต่างกันนะครับทีนี้การที่เราย้ายมาที่เนี่ย สิ่งสำคัญก็คือว่า เราต้องการที่จะขยายกำลังการผลิตด้วยแล้วก็การที่เราสามารถเซตเครื่องจักรที่เป็นอัตโนมัติได้
ค่ะ
มีความทันสมัยขึ้นเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นน่ะ ต้นทุนของการผลิตเนี่ยก็จะลดลงไปโดยปริยายขณะเดียวกันเนี่ยปัญหาของบุคลากรเนี่ยที่นับวันขาดแคลนกันทุกวันเนี่ยเราก็หันมาใช้เครื่องจักรที่เป็น
ก็จะลดลงด้วย ค่ะ
automation มากขึ้น
ก็จะได้ลด
นะครับเพราะ
ปริมาณคน
ลด human error
ค่ะ
ควบคุมคุณภาพได้กระบวนการ
ค่ะก็เป็นมาตรฐานเลยนะคะคราวนี้ย้อนกลับไปเรื่องของการตลาดบ้างค่ะทำไมในช่วงแรกเรามุ่งขายแต่คนไทย
ครับครับ ครับ
แล้วอยู่ดีๆเราก้าวไปสู่ตลาดต่างประเทศได้ยังไงคะ
ก็เดิมเนี่ยเราขายตอนที่เป็น เล็กๆเนี่ย เราก็ขายในประเทศไทย แล้วเราขายตามแหล่งท่องเที่ยว เมื่อขายตามแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวได้ทดลองใช้เกิดความประทับใจ แล้วเขาก็สั่งไปขายในประเทศสั่งไปใช้ในประเทศของเขาเราก็ส่งไปทางไปรษณีย์บ้างอะไรบ้าง
อืม อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็เริ่มสั่งจำนวนมากขึ้นใช้ในญาติพี่น้องครอบครัว
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็นำไปขายในประเทศของเขา
โอ้โฮ
เมื่อนำไปขายแล้วได้รับความนิยมจากคนในประเทศนั้นเราก็เริ่มมีการศึกษาเพื่อตั้งตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ
เลยทำให้ยอดขายในต่างประเทศของทรอปิคาน่าเนี่ยค่อนข้าง เติบโต
ค่ะ
ยอดขายต่างประเทศก็เข้ามามากขึ้น
คือพูดง่ายๆแหละต่างประเทศแต่มันขยายมากแบบว่า
ตลาดมันใหญ่กว่า
นะคะยอดขายปีล่าสุดแอบถามนิดนึงเล่ามาขนาดนี้แล้ว อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ
ครับ ก็ ปีที่แล้วเรามียอดขายอยู่ประมาณ300 ล้านครับ
โอ้ ดังนั้นเห็นไหมคะว่าการเรียนรู้การฝึกอบรมการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะคะนำมาซึ่งการประสบความสำเร็จในขณะนี้ซึ่งแน่นอนอยู่ว่าไม่หยุดอยู่ที่300ล้านแน่นอนเลยนะคะอยากจะให้คุณสุรเดชฝากถึงกลยุทธ์แห่งความสำเร็จให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆท่านอื่นๆค่ะ
ครับก็ ในการทำธุรกิจนะครับผมอยากให้พวกเรามองลูกค้าเนี่ยเสมือนญาตินะครับถ้าเรา มองลูกค้าเหมือนญาติเนี่ยเราก็จะคิดสิ่งดีๆให้ญาติเรา
อืม ค่ะ
เหมือนกับเราจะทำอะไรให้ลูกเราใช้ทำอะไรให้ลูกเราทานเพราะฉะนั้นเราก็จะคิด
ค่ะ
ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ได้คิดทำแต่สิ่งที่เป็นกำไรเพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อเราให้ตรงนั้นเนี่ยผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยสอนผมว่าถ้าเราแหวกยืนในน้ำแล้วเราแหวกน้ำออกจากตัวเนี่ยน้ำก็จะไหลเข้ามาหาตัวเรายิ่งเราแหวกออกไปเท่าไหร่น้ำจะไหลมาหาตัวเรามากเท่านั้นเพราะฉะนั้นการที่เราทุ่มเททำสิ่งดีๆให้กับญาติเราหรือผู้บริโภคลูกค้าของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือหือ
เราก็จะได้รับการชื่นชมและการตอบรับจากลูกค้าเรามากเท่านั้นครับ
ค่ะ ก็เหมือนกับน้ำที่เราได้กลับมาเท่านั้นน่ะนะคะแหมเรียกว่าวันนี้นะคะได้ทั้งความรู้ได้ทั้งแรงบันดาลใจมากๆเลยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณสุรเดชนินเอกค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัททรอปิคานาออยล์จำกัดด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เชื่อว่าวันนี้ทุกท่านคงจะเต็มอิ่มมากๆเลยนะคะกับกลเม็ดเคล็ดลับเทคนิคต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการให้ความสำคัญในเรื่องของ R&D คิดค้นวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะทำให้แบรนด์ Tropicana Oil เป็นธุรกิจติดลมบนสร้างชื่อให้กับประเทศไทยแบบนี้ละค่ะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะกับ SME Speed Up ธุรกิจติดลมบนวันนี้สวัสดีค่ะ
ในการทำธุรกิจนะครับผมอยากให้พวกเรามองลูกค้าเนี่ยเสมือนญาตินะครับถ้าเรา มองลูกค้าเหมือนญาติเนี่ยเราก็จะคิดสิ่งดีๆ
อืม
ให้ญาติเราเพราะฉะนั้นการที่เราทุ่มเททำสิ่งดีๆให้กับญาติเราหรือผู้บริโภคลูกค้าของเราเนี่ย เราก็จะได้รับการชื่นชมและการตอบรับจากลูกค้าเรามากเท่านั้น
Audio Jungle.